ตกลงเรื่องภาษีของทรัมป์เนี่ยมันปนไปกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์หมดแล้วแล้วครับอาจารย์ตอนนี้คือมันมีเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีเรื่องของโบลโซนาโรอดีตผู้นำบราซิลที่ได้ชื่อว่าเป็น Tropical Trump นะครับคือเขาแนวเดียวกันเนี่ยนะครับก็คือถ้ายกเลิกดำเนินคดีกับโบลโซนาโรเนี่ยนะครับก็จะไม่เก็บภาษีแรงกับบราซิลนะครับล่าสุดเรื่องเรื่องเรื่องของทรัมป์กับรัสเซียกับยูเครนเนี่ยถึงไหนแล้วครับคุณคุณพัฒน์ครับ
เอ่อก็ ห้าสิบ วันค่ะให้เวลาทางรัสเซีย
ครับ
ห้าสิบ วันนะคะก็ระยะเวลานี้ก็ให้รัสเซียเนี่ยไปเจรจาไปไปคิดทบทวนดูแล้วกันว่าจะยุติสงครามหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่ยุติสงครามก็เอาไปเลยภาษีเนี่ย
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ขู่แค่รัสเซีย
ครับ
เขาขู่ไปถึงคู่ค้าของรัสเซียด้วย เรียกที่เรียกเรียกว่าเป็นอะไร
เราก็เรา
secondary tariff ใช่ไหม
เราก็เป็นคู่ค้าของรัสเซียไม่ใช่เหรอครับประเทศไทยอ่า
เออใครที่ใช่ค่ะ ใครที่ซื้อแก๊สซื้อน้ำมันจากรัสเซียก็จะต้องโดนด้วย
อ่า อ่าครับซึ่งอินเดียเนี่ยชัดๆเลยเรื่องของซื้อน้ำมันจีนแต่ว่า
นะ จีน ใช่
อินเดียกับทรัมป์ก็เตรียมที่จะสรุปกันได้แล้วเหมือนกันมีข่าวออกมาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันนะครับรวมไปถึง
ค่ะ
อี ยู ก็คลอดมาตรการ sanction เพิ่มกับทางรัสเซียด้วยนะครับจี้ไปที่เรื่องของพลังงานเหมือนกันนะครับอาจารย์มองว่ามันจะได้ผลไหมครับขู่ปูตินแบบนี้ปูตินต้องกลัวไหมครับ
เอ่อก็กังวลนะครับเพราะว่าคราวนี้ถ้าคว่ำบาตรจริงๆ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆอาจจะมากกว่านั้น
ครับ
บางคนวิเคราะห์ว่าถึง สองร้อย ถ้าคำนวณทอดสองทอดสาม
ครับ
นะครับความเสียหายจะเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ทางทรัมป์หลังจากที่โดนปฏิเสธหลายรอบก็คงจะเอาจริงและช่วงนี้
อืม
นะครับเพื่อที่จะบีบให้รัสเซียกลับมาเจรจาแต่ทีนี้ปัญหาใหญ่ในการเจรจาก็คือรัสเซียต้องการสี่แคว้นอย่าง
ค่ะ
แบบแบบชัดเจนเลย
ครับ
เพื่อเป็นรัฐกันชนคือคือไม่ใช่ต้องการแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยึดไว้ต้องการทั้งหมดตลอดแนวอันนี้เป็นสิ่งที่ยุโรปยอมรับไม่ได้แต่ในที่สุดอาจต้องยอมรับนะครับถ้ารัสเซียยังยืนระยะได้ถ้าคว่ำบาตรรอบนี้เกิดขึ้นจริงแล้วยังยืนได้ก็คงจะต้องยอมแล้วว่าสี่แคว้นนั่นนะครับหรือไม่งั้นก็ต้องสู้เลยอเมริกาต้องเข้าสู่สงครามอย่างจริงจัง
ครับ ครับ
ผลักรัสเซียให้ถอยออกไปจากสี่แคว้น
เหมือนมีการส่งสัญญาณแล้วด้วยเหมือนกันนะครับว่ารัสเซียนั้นไม่ได้เป็นแค่ภัยคุกคามของยูเครนละนะครับล่าสุด Chancellor ของเยอรมนีผู้นำเยอรมนีนะครับก็ออกมาพูดเรื่องเหมือนกันว่าต้องเพิ่มงบประมาณในเรื่องของการทหารเพราะว่ารัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคาม
ใช่ครับ
ต่อยุโรปด้วยครับไม่ใช่แค่ยูเครนอย่างเดียวครับ
คือทางยุโรปน่าจะตัดสินใจแล้วนะครับหลังจากที่อิดออดมานานว่าไม่เพิ่มงบประมาณทหาร
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เอา สามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เอาตอนนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยมีใครปฏิเสธแล้วแต่ระยะยาวนะครับระยะยาวแต่ว่าอีกหลายปีแต่ระยะกลางระยะสั้นก็จะต้องหาทางยุติสงครามคราวนี้โดยการดึงอเมริกันเข้ามากดดันรัสเซียไปก่อนและทางที่ดีเนี่ยอเมริกันน่าจะมาสนับสนุนยูเครนมากกว่านี้ซึ่งก็เริ่มแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
เริ่มแล้วค่ะ เพราะว่า นอกจากเรื่องของการขู่เรื่องภาษี
ครับ
ทรัมป์เนี่ยก็ประกาศย้ำในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องอาวุธด้วย
อ่ะ
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ทรัมป์เนี่ยไม่ส่งนะ เข้ามารับตำแหน่งปุ๊บบอกเลยไม่ส่งอาวุธไปให้ยูเครนแล้วนะ เราใช้เงินไปแบบเป็นพันๆล้านดอลลาร์แล้วให้กับยูเครน ไม่ส่งให้แล้ว แต่คราวนี้ก็กลับลำแล้วนี่แหละน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ปูตินเองก็ค่อนข้างกังวลใจเหมือนกัน ว่าถ้าอาวุธมันไปถึงมือยูเครนเพิ่มเติมเนี่ยยืดระยะยืนระยะมาได้อีกเหมือนกันนะคะ
ครับ
ผมคุยกับบรรณาธิการท่านหนึ่งนะครับอาวุโส เขาก็วิเคราะห์ว่าคนที่สั่งทรัมป์ได้เนี่ยคือเมลาเนียเพราะว่าก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะทำไมทรัมป์จากก่อนหน้านี้เนี่ยคือ หน้าของเซเลนสกี้แทบจะไม่อยากมองเลยใช่ไหมครับแล้วก็เชิญมาที่ทำเนียบขาวเราก็เห็นกันแล้วว่า
อืม
ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับ Change of heart เกิดอะไรขึ้นครับทำไมทรัมป์ ดูจะชื่นชมเนโตดูจะพร้อมที่จะช่วยเหลือยูเครนเพิ่มดูจะหมดความอดทนกับปูตินอาจารย์วิเคราะห์ว่ายังไงครับ
สองแนวแนวแบบพวกเราชาวบ้านก็ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยอยู่กับร่องรอย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายผีเข้าผีออก
เดาไม่ได้
แต่ถ้าเป็นแนวยุทธศาสตร์ก็บอกว่าเขาพยายามหาสมดุล
อ๋อ
นะครับว่าไม่เข้าข้างยูเครนเกินไป แต่ถ้ายูเครนยืนไม่ได้ก็ไปช่วยสักหน่อย ไม่เข้าข้างรัสเซียเกินไป แต่ถ้ารัสเซียยอมก็จะคุย เพราะไม่อยากจะรบกับรัสเซีย สุดท้ายก็ไม่อยากรบกับรัสเซีย ทั้งหมดเหล่านี้เขาบอกว่ารัสเซียพอรู้ พอรู้แล้วก็อยากจะยืนระยะอีกสักพักหนึ่งแบบเหมือนอิสราเอล ต้องการยืนระยะเข้าไปจัดระเบียบในซีเรีย รัสเซียก็จะทำจนนาทีสุดท้ายจนทรัมป์ทนไม่ไหวจริงๆทีนี้ทนทนไม่ไหวจริงๆนี่มันเมื่อไหร่มันจะอ่านได้หรือเปล่าหรือหรือแล้วมันจะเลยไปหรือไม่เนี่ยอันนี้หลายคนเป็นห่วง แต่ว่าสมดุลใหม่นี่ก็คือว่าภายในห้าสิบวันเนี่ยนะครับการคว่ำบาตรก็จะมา
ครับ
นะครับอาจจะมาจริงรอบนี้พอรัสเซียอ่อนแรงลงก็อาจจะเข้าสู่การเจรจานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่าจีนจะช่วยขนาดไหนเกาหลีเหนือจะช่วยขนาดไหนนะครับแล้วก็ยูเครนจะสามารถใช้อาวุธเชิงรับลุกเข้าไปได้ไหมเพราะว่าอาวุธที่สหรัฐให้ก็ยังเป็นเชิงรับอยู่ต้องให้เยอรมันต้องให้ฝรั่งเศสต้องให้อังกฤษเพิ่มอาวุธเชิงรุกเข้าไป
ค่ะ
นะครับซึ่งจะต่อต้านรัสเซียคืนนึงเนี่ยรัสเซียยิงโดรนเนี่ยเกือบพัน
ครับ
ค่ะ
นะครับเกือบพันรายการเออเกือบพัน
ลำอืม
ตัวลำ นะครับก็ทำให้ยูเครนยืนลำบากถ้าไม่ได้รับอาวุธเยอะๆจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นสมดุลใหม่ตรงนี้ถ้าได้ก็จะเจรจา
อืม
สงบศึกได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าสองเงื่อนไขสี่แคว้น และและยูเครนจะต้องไม่เป็นภัย
ครับ
ยูเครนจะต้องไม่เป็นเบี้ยให้กับยุโรป
อืม
พูดถึงเบี้ยนี้ก็หลายคนก็พาดพิงยูเครนนะครับว่ายูเครนไทยเรื่องฐานทัพนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าที่โปแลนด์เนี่ยฐานทัพของอเมริกันเยอะมาก
ครับ
รัสเซียถึงไม่ค่อยกล้าถ้าเมื่อก่อนยูเครนมีฐานทัพของอเมริกันเยอะเนี่ยรัสเซียจะกล้าบุกหรือเปล่าแต่อันนี้ก็มันไม่เกิดขึ้น
แต่นั้นคือข้อตกลงที่จะให้เป็น buffer zone ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นคือเหตุผลที่รัสเซียเริ่ม ปฏิบัติการนี้ใน
ครับ
แปด แปดบวกสามเนอะ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว
พอได้ buffer ได้สี่แคว้นหรือครึ่งของสี่แคว้นมีหวังสับรัฐก็คงต้องไปวางกำลังที่ยูเครน มีหวังก็ต้องตั้งฐานทัพแบบที่โปแลนด์ถ้าจะทำให้รัสเซียไม่บุกเข้ามานะครับ
ครับ
ไอ้นี่จะเป็นเรื่องที่ ในอนาคตก็จะอยู่บนโต๊ะเจรจานะครับแล้วก็เรื่องนี้สหรัฐก็เข้าทางเพราะว่ามองหาฐานทัพอยู่หลายๆแห่งทั้งเอเชียทั้งในยุโรปนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของทรัมป์เนี่ยระยะยาวเราก็เห็นว่าเขาต้องการ พยายามที่จะชะลอการขยายเติบใหญ่ของรัสเซียของจีนแต่ระยะสั้นก็ไม่อยากเข้าไปสู่สมรภูมิก็หาทางด้วยวิธีการที่แยบยลนัก
ครับ ครับ
นักการค้าบ้างพ่อค้าบ้าง
ครับ
ต่างตอบแทนบ้างสายสัมพันธ์ส่วนตัวบ้างอีลงตุงนางไปหมด
ครับ
นะครับเพื่อนบ้างภรรยาบ้างญาติบ้างจนบางทีผมคิดว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะ อาจจะเดาทางแทบไม่ถูกว่าตกลงยังไงกันแน่แต่ว่าเราเราไม่หลงถ้าเรามองถึงหลักการนะครับเรามองถึงยุทธศาสตร์ที่เขาเดินครับ
งง อาจจะเป็นยุทธศาสตร์หนึ่ง
อาจารย์วิเคราะห์สิ่งที่ผู้นำเยอรมนีพูดได้ไหมครับว่า ทำไม อี ยู เนี่ยถึงตกเป็นผู้ที่อยู่ใต้ภัยคุกคามของรัสเซีย คือมันสะท้อนความไม่มีเอกภาพของ อี ยู หรือเปล่าครับ เพราะว่ามีหลายประเทศที่ผู้นำของประเทศใน อี ยู เองนั้นก็ อยู่ฝั่งปูติน วิกเตอร์ ออร์เบนเนี่ยชัดมากของฮังการี สโลวาเกียเป็นต้นนะครับ
นั่นนะครับคือปัญหาใหญ่สุดเลยว่าเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษสามเจ้าเนี่ยสามประเทศเนี่ยเป็นคู่แค้นกับรัสเซีย
อืม
แต่ว่าถ้ารวมกันแล้วก็รวมกันอีกสิบกว่าประเทศสามสิบกว่าประเทศเนี่ยสู้รัสเซียได้แต่มันรวมไม่ได้ พอรวมไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงอาจจะต้องทำให้ตัวเองเข้มแข็งก็ไม่อยากทำแล้วก็อาจจะผิดกติกาแล้วก็อาจจะไปย้อนยุคว่าเยอรมันแบบยุคนาซีจะกลับมาอีกหรือไม่เพราะฉะนั้นก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่ใช่ครับเขามองว่ารัสเซียเนี่ยเป็นภัยเพราะว่ามีกรณีประวัติศาสตร์มีกรณีไม่ลงรอยกันและพวกนี้เป็นมหาอำนาจทั้งนั้น
ครับ
เยอรมันนี่ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในเศรษฐกิจของยุโรปแล้วแล้วเข้มแข็งทางทหารด้วย
ผมยังจำความสัมพันธ์ รัสเซียกับเยอรมนีสมัยแองเกลาแมร์เคิลกับปูตินก็ดูมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นในการเมืองของเยอรมนีครับที่ที่ทำให้ตอนนี้ผู้นำคนปัจจุบันเนี่ยมองว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามครับ
ก็น่าจะสองเรื่องเรื่องหนึ่งก็แองเจล่าไมเคิลไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาพยายามเอาเศรษฐกิจมาดึงให้รัสเซียเข้ามาร่วมมือสร้างท่อส่งก๊าซธรรมชาติแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นนะครับแต่พอเปลี่ยนการเมืองเนี่ยนะครับฝ่ายที่ไม่ ต้องการให้ใกล้ชิดกับรัสเซียก็กลับเข้ามา
ครับ
แล้วประเด็นที่สองคือสหรัฐ กับพันธมิตรอีกหลายกลุ่มก็ต้องการให้ยุโรปกับรัสเซียเนี่ยไม่ใกล้ชิดกันมากไม่งั้นอาจจะเป็นภัยอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะครับก็เลยทำให้เกิดการแตกแยกโดยเอายูเครนมาเป็นเบี้ย
อืม
นะครับก็เป็นสองกรณีที่ เสียดายมาก คือจริงๆก็เกือบที่จะ เชื่อมโยงความสัมพันธ์ในเชิงเศรษฐกิจพึ่งพาพึ่งพิงตามทฤษฎีต่างตอบแทนได้นะครับแต่พอทำอย่างนี้นะท่อก๊าซก็พังหมด
อืม ครับ ครับ
นะครับความสัมพันธ์ก็ร้าวฉาน
ครับ
ทุกฝ่ายก็เพิ่มอาวุธอย่างที่ไม่น่าเชื่อ คนเยอรมันเพื่อนพวกเราเนี่ยมันยังมานั่งตกใจอยู่ว่าอะไรเกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่ปีนะครับมันเปลี่ยนไปหมดเพราะสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ตรงนี้
ครับ
หลายประเทศก็ยัง ไม่เข้าใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากอดีตของความไม่ไว้วางใจแล้วก็ระบบ ไม่ทำงาน
ครับ
นะครับที่ตกลงกันไว้นะครับสัญญาว่าจะไม่ขยายนาโต้ก็ขยาย
ครับ
สัญญาว่าจะไม่รุกเข้ามาที่ยูเครนก็รุกนะครับสัญญาว่าไม่เพิ่มกำลังรบก็เพิ่มทีนี้
ครับ
ระบบทั้งหมดเหล่านี้กำลังรวนมากครับ
กับการที่ทรัมป์เอาเรื่องภาษีซึ่งมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจมาปนกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์กับเรื่องส่วนตัวอย่างเช่นของบราซิลอย่างเงี้ยบอกว่าถ้าคุณยกเลิกการดำเนินคดีกับโบลโซนาโรเนี่ยก็จะไม่เจอภาษีแรงบ้างนะครับหรือเรื่องของรัสเซียถ้าไม่ถอยทัพภายใน ห้าสิบ วันเนี่ยจะเจอภาษีซึ่งคู่ค้ากับรัสเซียก็เจอเพราะฉะนั้นแสดงว่าที่ให้ deadline หนึ่งสิงหากับหลายๆประเทศไปเนี่ย มันก็ยังไม่ถือว่าเป็น deadline ถูกไหมครับเพราะว่า ห้าสิบวันนี้มันมาหลังวันที่หนึ่งสิงหาอยู่แล้วนะครับแสดงว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่บนความไม่แน่นอนหมดเลย
คือคือทรัมป์เนี่ยก็มีคนตั้งคำถามมาเยอะเหมือนกันถามเข้ามาทาง TNN World ว่าทำไมจะต้อง ห้าสิบ วันนะถ้าคุณขู่ว่าคุณต้องการจะ
อ่า
sanction รัสเซียทำไมคุณไม่ sanction ไปเลย
ครับ
กดดันให้เขามาเข้าสู่โต๊ะเจรจาเลยสิ คุณให้เวลาเขาตั้ง ห้าสิบ วันทำไมทีนี้ทางสำนักข่าว
อืม
Axios ของสหรัฐเขาก็มีการรายงานเหมือนกันว่า ก็ปูตินเนี่ยเคยคุยกับทรัมป์คุยโทรศัพท์ว่าขอเวลา
อ่า
หกสิบ วัน หกสิบ วันเนี่ยจะเร่งปฏิบัติการเพื่อที่จะจบตรงนี้ให้ได้
อ๋อ
ก็อาจจะเป็นระยะเวลาที่น่าจะมีการพูดคุยกันมาอยู่แล้วไหม
จบยังไงครับ keyword คือคำว่าจบ
อาจจะถอยไปเองอ่ะพร้อมแล้วได้ได้อย่างที่ตั้งใจแล้ว
อืม อ่า
แล้วก็อาจจะถอยแล้วก็ยอมที่จะมาเจรจาตรงนั้นหรือเปล่า
แต่เซเลนสกี้ไม่ยอมอยู่แล้วนี่ครับอาจารย์
อืม
ครับครับก็คงจะต้องมายอมกับบนโต๊ะเจรจา
ค่ะ
อ่า
ว่าดินแดนที่จะต้องเป็น เขตกันชนเท่าไหร่กันแน่
อ่าฮะ
อันนี้เป็นหัวใจใช่ไหมครับแล้วสองก็คือว่า พอได้ตรงนี้แล้วจะเข้าระบบการป้องกันร่วมกับนาโต้แบบไหน
ครับ
ที่ไม่ใช่สมาชิกเต็มรูปแบบ แต่สามารถที่จะรับประกันว่าเขาอยู่รอดแล้ว
อืม
อันนั้นอาจจะเป็นหมายถึงฐานทัพของสหรัฐกับพันธมิตรของเยอรมันซึ่งก็พร้อมนะครับที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้แบบโปแลนด์
ซึ่งซึ่งนั่นคือสิ่งที่เซเลนสกี้ต้องการตอนที่ไปคุยที่ทำเนียบขาวกับทรัมป์ก่อนที่จะวางมวยกันเนี่ยนะครับแต่ว่าทรัมป์ก็บอกว่าคือคุณ ในเมื่อเราไปลงทุนเรื่องของ การ พัฒนาแร่หายากในยูเครนอยู่แล้วเนี่ยนะครับผลประโยชน์ของสหรัฐอยู่ที่นั่นเนี่ยมันก็ถือว่า ความมั่นคงก็ต้องตาม
ใช่ครับใช่ครับ
การรักษาความมั่นคงก็ต้องตามไปอยู่แล้ว
เพราะเป็นเรื่องเดียวกันในจดหมายของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องเดียวกัน
ใช่ไหมครับมันเรื่องเดียวกันแต่เซเลนสกี้
ครับและสุดท้ายก็ สุดท้ายก็ต้องกระซิบว่าเซเลนสกี้จะอยู่หรือจะไป นั่นก็เป็นอีกเรื่องที่ยังติดใจปูตินแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้พูด
ครับ
แต่ว่าถ้าจะเจรจาจริงๆจัดระบบได้เป็นรัฐกันชนได้นะครับแล้วก็ตั้งนะครับแนวต้านรัสเซียได้อาจจะต้องเปลี่ยนผู้นำด้วย
ต้องนั้นอาจจะเป็นเงื่อนไขจากรัสเซียใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งก็อาจจะอยู่บนโต๊ะเจรจาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าตราบใดที่เซเลนสกี้อยู่ตราบใดที่ผู้นำของอิหร่านอยู่อย่างในกรณีอิสราเอลเนี่ยนโยบายก็ไม่เปลี่ยนหรอกครับ
ครับ ครับ
มันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขามาแบบนี้
นอกจากอเมริกาแล้วนะฮะต้องมีใครมาเป็น ผู้ร่วมในการเจรจาครั้งนี้ไหมครับ คือเพราะว่า ปูตินจะไว้ใจทรัมป์ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอฮะมันมันชัดมากว่าไม่ได้ไว้ใจไงฮะมันต้องต้องมีคนอื่นด้วยไหมครับในโต๊ะเจรจานี้
ก็มีเจ้าเก่า ที่พลิกได้ทุก สถานการณ์คือฝรั่งเศส นะครับและเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมโยงแล้วก็ค่อนข้างยืดหยุ่นในหลายเรื่องช่วยอเมริกันบางเรื่องนะครับเป็นสะพานเชื่อมให้กับรัสเซียในอีกหลายเรื่องเยอรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวจะเจรจายากส่วนอังกฤษก็ไม่อยากยุ่งมากนะครับ
จีนตุรกี จีนตุรกี
ตุรกีก็เป็นเจ้าเก่าอีกเจ้าหนึ่ง
อืม
นะครับร่วมมือกับทาง ฝรั่งเศสเป็นครั้งเป็นคราว
ครับ
จีนเนี่ยผลประโยชน์ซับซ้อนมากกับรัสเซียอเมริกันไม่ไว้ใจแม้แต่รัสเซียก็ไม่ค่อยไว้ใจ
อืม
ระยะยาวเพราะฉะนั้นมันก็จะยากแต่ละแต่จีนอยากจะมา
ครับ
ประกาศอยู่บ่อยๆว่าอยากจะมาจัดระเบียบแล้วก็น่าสนใจที่บริกส์เพราะว่าถ้าจัดระเบียบได้เป็นทางเลือกใหม่ของการค้าเสรีเป็นทางเลือกใหม่ของสันติภาพโลกเนี่ยดีไม่ดีก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นเยอะ นะครับแต่จีนก็จ้องอยู่นะครับแล้วว่าขอโอกาสขอโอกาสทุกเรื่องครับเรื่องบริเวณอาเซียนก็ขอโอกาสอยากจะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยหลายประเทศ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของจีนที่ต้องระวังไว้เหมือนกันครับ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN World Today นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการติดตามรายการสดต่างๆ รวมถึงคลิปต่างๆ ที่น่าสนใจครับ